ผมโทรไป
อ๋ออะไรขออนุญาตพ่อเอาไหม
แล้วแต่ของหน้าไปเลย
นายประพลนามสกุล
ของหน้าไปเลย
โทนภรินทร์ครับ มีปัญหาอะไรครับ
ขาเหนื่อย
ปวดขา
สุขภาพปวดขาขอรับ
ปวดขา
มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรแค่ปวดขาไม่ปวดท้องไม่ปวดหัว
ครับ
ปวดขาอย่างเดียว
ครับ แล้วก็มีแท้งหนึ่งครับ
ทำแท้งมาหนึ่งคน
ใช่ไหมครับ ครับได้หนึ่งคนครับ
ท่านเทวดามีแค่นี้หรือเปล่า เจ้ากรรมนายเวร เจ้าหนี้
เด็กหนึ่งคนใช่แลแหละท่านเอ๋ย แต่กรรมเลยนั่นแหละหนอ เสพสุรามาหรือเปล่าเล่าพอ
กินเหล้ามาหรือเปล่าครับ
เมื่อก่อนเคย
เมื่อก่อนกินแล้ว
เมื่อก่อนเคยครับ
วันนี้เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วนะครับเลิกมากี่ปีแล้วครับ
เลิกมาหลายปีแล้ว
เลิกแล้วสุราเลิกแล้ว
เลิกแล้วแต่กรรมมันยังเฝ้าทำให้เจ้าต้องทุกข์นั่นแหละหนาเด็กก็อยู่อีกนั่นแหละครานี่แหละนะท่านเอ๋ยเป็นเช่นนั้นแล
จะแก้ยังไงดีเรื่องแท้งแล้วก็เรื่องบาปกรรมที่ทำกับสุราไว้
เด็กแท้งหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอแต่เรื่องสุรานี่แหละพอนั่นแหละหนอขออโหสิกรรมขอต่อไปอย่าทำอีกนะเจ้าอย่ากินเข้าไปในท้องอีกนะเดี๋ยวตกนรกโรคาถูกกอกนะจะหาว่าไม่เตือน
เลิกมานานยังเล่า
กี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ไม่แตะเลย
หลายปีแล้วครับจำไม่ได้ จำไม่ได้เลิกหลายปีแล้วขอรับ
ไม่แตะเลย
ครับ
งั้นแก้กรรมที่ทำไว้นะท่านหนากินสุรานั่นแหละเอ่ยอีก30 วันเลยนั่นแหละ
เฉพาะสุรา30 วัน
จะได้ไม่ต้องลงนรกไงท่านเอ๋ยจะรอดเลยหรือเปล่าหนาจะหนีกลับบ้านหรือเปล่าคะเออหนากลัวหลอยหนีนั่นแหละเอ๋ย
ขอรับ
มีแวว
ไหวไหมครับสู้ไหม
ไหวไหมครับสู้ไหมบวช
ยังไม่บวชตอนนี้ครับ
ยังไม่บวชตอนนี้ คุณพ่อตอบคุณพ่อพร้อม
แล้วเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ครับ
ณเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะหนีหรือไม่หนี ก็อยู่ที่บุญแล้ว
จะรอดหรือเปล่าเล่าท่านเอ๋ย
ไม่น่ารอดนะครับ
อ่ะคุณพ่อพูด
ก็ลุ้นไปก่อนแล้วกัน
สุดแล้วแต่เลยนั่นแหละนะมาถามก็บอกนั่นแหละครับ
เดี๋ยวอาจจะมี จิตใจเปลี่ยนแปลงไปอยากจะบำเพ็ญเพียรตามนี้
พิสุนา30 วันนะท่านเอ๋ยเด็กอีกเลย15 วันนั่นแหละหนอเด็กชายหญิงกันหรือเปล่าเล่าพอ
รู้ไหมครับแท้งผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบขอรับ
ไม่ทราบเลย
เป็นผู้หญิงอะหลวงตา
เธอเป็นผู้หญิงเหรอ
จ้ะ
ลูกเขา
ปวดหัวชิบเป่งเลย
เนื่องจากอะไรมันเมาค้างเหรอ มันแห้งเหรอ
มันเบาๆมันบอกไม่ถูก
ณเวลานี้ไม่กินก็ยังเบลออยู่
ใช่ค่ะหลวงตามันเหมือนสมองมันถูกทำลายไปแล้ว
เหรอ ตาเลยแบบเหม่อลอย จิตใจไม่อยู่กับที่
คิดไม่เป็นอ่ะ
เหรอ ขนาดอยู่เล่าแล้วก็ยังไม่จบ
มันไม่จบเพราะว่าอะไรที่มันดีๆมันถูกทำลายไปแล้วอ่ะหลวงตา
เหรอ ไม่กระปี้กระเป๋า
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ยหลวงตา
ลุ้นๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดมาก
หนูไม่อยากไปเกิดใหม่แล้วหนูไม่อยาก
เดี๋ยวเขาตั้งใจเขาบวชได้เปล่า
บวชได้ไหมครับตกลง
อ๋อนี่
อ๋อนี่บวชให้
เขามีผู้ช่วยกันมาอยู่นี่
อ๋อครับ
คู่บทคู่
ประคับประคองกันไป
เริ่มได้เมื่อไหร่ครับเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อเริ่มวันนี้เลยครับเริ่มวันนี้เลยครับ
อ๋อเริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ
อ๋อนี่ก็ถือว่า มีคะแนน
ตาจะสวดมนต์รู้เรื่องไหม
โอ้
สวดมนต์รู้เรื่อง
อ่ะ
อะไร
สวดมนต์
จะสวดมนต์รู้เรื่องไหมคะ
อย่าไปหวังอะไรนะเขานั่งสมาธิไปนั่นแหละ
ก็นั่นแหละสมาธิจะรู้เรื่องไหมเนี่ยหลวงตา
คือเดี๋ยวก็หล่อหลอมจิตใจไปเดี๋ยวพลังงานมันก็จะเพิ่มขึ้นก็ได้ เซลล์สมองจะเพิ่มขึ้นก็ได้ นั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันถึงฉลาดขึ้นไง ตามยังตามนี้
อยาก
กินอะไรชื่ออะไร
ชื่อนงรักอ่ะ
นงรักค่ะ
นงรัก
นงรักหนึ่งแท้ง15
ครับ
วันเองนี่
15 บวก 30ครับ
เข้าใจแต่ว่า ของนงรักกินอะไรจ๊ะ
กินค่ะหลวงตากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ กินข้าวต้มเหมือนโจ๊กก็ได้ค่ะหลวงตา
ดี
กินแค่นี้แหละค่ะ
อ้าว น้ำหนมในเซเว่นตามนี้
จ้ะ
ปล่อยสัตว์เลย
หนูยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
ใส่เลยอะไรดี
เอาชุดนักเรียนจ้ะ
เอาชุดนักเรียนผู้หญิงหนึ่งชุด
จ้ะ จ้ะ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ
เอาแบบไหน
ปล่อยหอยขม5 โลค่ะ
ขุม5 โล
ผม5 โลครับ
ปลาไหล 10 ตัวค่ะ
ครับ
ปลาได้แล้วสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
ค่ะ
ไปได้
เอาสังฆทานเอาน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ
ขอน้ำเยอะๆครับ
ขอน้ำเยอะๆค่ะสังฆทานนะคะน้ำดื่ม
น้ำดื่ม
เน้นน้ำเหรอ
ค่ะ
ได้
ครับ
เรียบร้อย นี่ก็มาเลยตั้งใจมาเลย ถึงจะ โต้ตอบช้าหน่อยแต่ก็อยู่ในแดนที่ เป็นบุญเป็นกุศล
มันก็ยังดีกว่าไม่มีให้ลุ้นแต่ละหลวงตา
ใช่ก็อาจจะ กระปี้กระเป๋าขึ้นมาก็ได้
จ้ะ
โชคดีอะไรที่ 15มาเร็ว
ครับ 15คุณอำพันธ์ครับ
จ้าหลวงตา ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายคุณยาย
นะครับบอกชื่อนามสกุลครับ